ก็ถ้าคุณอยากได้รถ SUV มือ 2 ที่มีความหรูแต่ ตัวเลือกในตลาดมันเยอะฮะ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าจะเอารถรุ่นไหนไปใช้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมมีรถ SUV Mercedes-Benz 3 คัน ที่สภาพมือ 1 แต่ราคามือ 2 คุ้มๆเลยฮะ จอดอยู่ตรงนี้ฮะมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาเลือกกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครับผมก็มีรถ SUV มือ 2 จากค่าย Mercedes-Benz 3 รุ่น 3 คันยอดนิยมเลยฮะทั้ง GLA GLB แล้วก็ GLC นะครับมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมที่กำลังมองหารถ SUV มือ 2 คุณภาพสูงอยู่ครับแล้ววันนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมาแค่แนะนำเรื่องของสเปคแล้วก็ราคาอย่างเดียวนะแต่ผมจะพาไปดูครับว่ารถแต่ละรุ่นตรงนี้เนี่ยเขาเหมาะกับใครบ้างเหมาะกับไลฟ์สไตล์การใช้งานแบบใดบ้างแล้วก็มาดูกันว่าทำไมหลายๆคนเนี่ยถึงพูดไปในเสียงเดียวกันว่ารถ Mercedes-Benz มือ 2 ถึงมีความคุ้มค่าด้านราคาสูงครับเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาไล่ดูรถแต่ละคันตามตำแหน่งใน line up กันเลยนะครับผมขออนุญาตเริ่มจาก line up ตัวเล็กก่อนท่านผู้ชมก็คือ Mercedes-Benz GLA 200 AMG Dynamic ปี 2022 ครับนี่เป็นรถ SUV รุ่นท็อปสุดใน line up ของ GLA แล้วครับส่วนเรื่องสภาพตัวรถนั้นเรื่องนี้ท่านผู้ชมสบายใจได้ 100% เลยครับเพราะว่านี่เป็นรถมือแรกจากป้ายแดงส่วนเลขไมล์เนี่ยวิ่งไปแค่ 105,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับประวัติการนำรถเข้าศูนย์บริการอะไรพวกนี้ก็มีครบครับสามารถตรวจสอบย้อนหลังกับศูนย์บริการได้เลยนะครับส่วนเรื่องของสภาพตัวรถโดยรวมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเนี่ยมีความใกล้เคียงกับรถใหม่ด้วยนะครับท่านผู้ชมตัวน็อตทุกตำแหน่งของรถนะครับยังเป็นน็อตเดิมทุกจุดสติกเกอร์ที่ติดมาจากโรงงานก็อยู่ครบนะครับเอกสารสำคัญต่างๆก็มีติดรถให้ด้วยนะครับกุญแจสำรองอะไรพวกนี้ก็มีให้ตัวยางเองก็เป็นยางมิชลิน Primacy SUV Plus อันนี้ก็เป็นยางใหม่เช่นเดียวกันนะครับคือพอดูภาพรวมแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าสำหรับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเหมือนเจ้าของก็เพิ่งขับออกมาจากศูนย์ป้ายแดงเมื่อมาไม่กี่ปีนี่เองนะครับส่วนเรื่องของราคานะฮะก็นับว่าประหยัดไปเยอะเลยทีเดียวนะครับราคาที่ Big Auto ตั้งจำหน่ายอยู่ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 1,100,000 บาทนะครับซึ่งพอไปดูราคาป้ายแดงที่ 2,480,000 บาทแล้วเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าประหยัดไป 1,380,000 บาทเลยนะครับเรียกได้ว่านี่คือดีลที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับท่านผู้ชมคราวนี้มาดูเรื่องของ feeling การขับขี่ของรถรุ่นนี้กันสักหน่อยหนึ่งนะครับก็เนื่องจากว่านี่เป็นรถ SUV ขนาดกระทัดรัดนะครับนั่นหมายความว่านี่เป็นรถที่ขับง่ายหาที่จอดก็ง่ายนะครับพวงมาลัยก็เบาเวลานำไปใช้งานในเมืองเนี่ยได้ความคล่องตัวสูงมากๆครับก็สำหรับใครนะครับที่ใช้ชีวิตอยู่ใจกลางเมืองอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับพวกย่านรถติดทั้งหลายอย่างเช่นย่านสีลมสาทรพระรามสี่รัชดาภิเษกอโศกสุขุมวิทพญาไทจตุจักรราชดำเนินอะไรพวกนี้ฮะที่เป็นย่านแบบว่าการจราจรหนาแน่นทั้งวันเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่าถ้าคุณเอารถรุ่นนี้ไปใช้อ่ะ เขาจะตอบโจทย์การใช้งานในเมืองได้ทุกอย่างเลยนะครับ แต่ฮะยังให้ความรู้สึกสปอร์ตไปในตัวด้วย เพราะว่าอะไรท่านผู้ชม เพราะว่า Mercedes-Benz ครับ ยังไงก็ยังคงเป็น Mercedes-Benz อยู่ดีนะครับ ยิ่งกับรถที่เป็นรุ่นนี้นะเขาทำลุคออกมาได้ดูสวย ดูเท่ แล้วก็สปอร์ตในเวลาเดียวกันครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะได้รถมือ 2 ที่ให้feeling เหมือนรถใหม่ๆ และเน้นความคุ้มค่าเนี่ยรถคันนี้ครับตอบโจทย์ได้ตรงจุดเลยท่านผู้ชม และในแง่ของตัวเครื่องยนต์เองเนี่ยสำหรับรุ่นนี้ครับเครื่องยนต์ก็ขนาดเล็กด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องยนต์ 1.3 เบนซินเทอร์โบนะท่านผู้ชม ที่ให้พละกำลังแรงม้าแรงบิด เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองได้แบบสบายๆเลยนะการออกตัวจากสี่แยกไฟแดงเองอันนี้ก็ทำได้ไวมากทำได้ทันใจสุดๆเลยครับ พอถึงเวลาที่ต้องการขับขี่แล้วแบบอยากจะเร่งแซงอ่ะคุณกดคันเร่งเบาๆรถพร้อมที่จะทะยานพุ่งไปข้างหน้าได้แบบง่ายๆเลยนะครับไม่มีอาการแบบว่ากดคันเร่งแล้วรถอืดเร่งไม่ขึ้นนะฮะส่วนเซ็ตช่วงล่างของรถรุ่นนี้นะครับที่เป็น AMG Dynamic เนี่ยเขาก็จะมีสไตล์ที่หนึบแน่นพอสมควรครับแล้วก็ไม่แข็งกระด้างจนสู้แรงกระแทกไม่ไหวด้วยนะ ซึ่งเวลาขับผ่านพื้นผิวถนนที่มันขรุขระไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่มันมีอยู่ทั่วกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ยังคงให้ความรู้สึกมั่นใจสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ได้อย่างไม่ต้องกังวลเรื่องความนุ่มนวลแม้แต่น้อยเลยนะครับ ซึ่งไม่ว่านะครับท่านผู้ชมเนี่ยคุณจะเป็นคนโสดนะครับหรือว่ามีคู่รักมีแฟนนั่งอยู่ในรถนะฮะแล้วก็ชอบรถ SUV ในขนาดที่พอเหมาะนะครับแต่ยังคงความหรูหราและให้ feeling sport เวลาขับขี่แบบนี้เนี่ย Mercedes-Benz GLA 200 AMG Dynamic ปี 2022 คันนี้ครับเขาจะเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยจริงๆนะครับเอาละครับท่านผู้ชมถัดมาครับเรามาดูในส่วนของ Mercedes-Benz GLB Progressive ปี 2021 กันบ้างนะครับก็สำหรับรถรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมนี่เป็นรถ SUV 7 ที่นั่งนะครับและแน่นอนครับว่า Mercedes-Benz เนี่ยเขาออกแบบรถรุ่นนี้มาสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ใช้งานเป็นรถครอบครัวโดยเฉพาะเลยครับเพราะฉะนั้นครับสำหรับใครฮะที่หารถครอบครัวไซส์แบบนี้ไปใช้งานอยู่เนี่ยคุณลองดูคันนี้เก็บไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับรถมือ 2 คันนี้เองท่านผู้ชมเป็นรถมือแรกจากป้ายแดงเช่นเดียวกันนะครับเลขไมล์ก็เป็นเลขไมล์แท้อยู่ที่ 123,000 กิโลเมตรครับส่วนสภาพตัวรถนี่ก็ใหม่แทบทุกจุดเลยท่านผู้ชมประวัติการเช็คที่ศูนย์ Mercedes-Benz เนี่ยเจ้าของเดิมเขานำตัวรถเข้าไปบำรุงรักษาครบทุกระยะเลยนะครับแถมยังไม่มีการนำรถไปเข้าอู่นอกอีกต่างหากอ่ะพวกอะไหล่ต่างๆที่เปลี่ยนไปตามรอบการใช้งานเองก็เป็นอะไหล่ของทาง Mercedes-Benz แท้แบบ 100% ด้วยนะครับส่วนราคามือ2ท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ที่ 1,190,000 บาทนะครับเมื่อเทียบจากราคาป้ายแดงที่ 2,899,000 บาทแล้วเรียกได้ว่าประหยัดไป 1,700,000 บาทฮะนับได้ว่านี่เป็นรถ SUV 7 ที่นั่งอีก1คันครับที่มีความคุ้มค่าด้านราคาสูงไม่แพ้ใครแน่นอนเลยทีนี้ครับท่านผู้ชมเรามาดูในเรื่องของพวก Feeling ในการใช้งานกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้นะท่านผู้ชมสไตล์รถเขาจะเน้นใช้เป็นรถครอบครัวแบบจ๋าๆหน่อยนะฮะดังนั้นเนี่ยพื้นที่ในห้องโดยสารก็จะมีความกว้างเป็นพิเศษครับและยังมี headroom หรือว่าตัวหลังคาที่สูงโปร่งด้วยทำให้เวลาที่ผู้ใหญ่นะฮะหรือว่าเด็กขึ้นไปนั่งเนี่ยจะนั่งได้แบบว่าสบายมากรู้สึกผ่อนคลายในทุกๆตำแหน่งเลยนะครับส่วน feeling ในการขับขี่นั้นเรื่องการออกตัวจากจุดหยุดนิ่งแม้ว่าไซส์ของตัวรถเขาจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าคลาส GLA นะท่านผู้ชมแต่เวลาออกตัวเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะขาดพละกำลังแม้แต่น้อยเลยนะครับเพราะว่าด้วยเครื่องยนต์ 1.3 เบนซินเทอร์โบรหัสเครื่องตัวเดียวกันกับ Mercedes-Benz GLA 200 คันสีเทาก่อนหน้านี้ฮะที่มีพละกำลังสูงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยจึงทำให้ท่านผู้ชมสามารถนำไปใช้งานคู่กับรถรุ่นนี้ได้ไม่ยากเลยนะครับจะนั่งโดยสารกันเต็มคันรถหรือว่าจะบรรทุกสิ่งของมาเต็มคันหรือแม้แต่จะนำตัวรถไปวิ่งบนทางลาดชันก็ล้วนแล้วแต่ทำได้ดีไม่มีอาการกระตุกไม่มีอาการสะอึกเร่งไม่ขึ้นแต่อย่างใดเลยนะครับท่านผู้ชมซึ่งท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าอ๋อ นี่มันคือ Mercedes-Benz GLA 200 ที่ขยายไซส์ให้มันใหญ่ขึ้น <laughs> นั่งสบายขึ้นแล้วเอามาอัพราคาขายให้มันอยู่ใน line-up ที่สูงขึ้นนะฮะ <laughs> ซึ่งเอาจริงๆนะท่านผู้ชมไม่ผิดท่านผู้ชมจริงๆมันก็เป็นแบบนั้นแหละครับแต่ว่ามันจริงแค่ในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์อย่างเดียวนะครับเพราะว่าพวกเซ็ตช่วงล่างของรถรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีความแตกต่างจาก Mercedes-Benz GLA กันคนละโทนเลยนะท่านผู้ชมซึ่งช่วงล่างของ Mercedes-Benz GLB 200 Progressive เนี่ยจะเป็นแนว comfort นะครับที่เน้นความนุ่มนวลเน้นความสบายเป็นหลักแต่ก็ยังควบคุมได้ดีเวลาที่เราต้องการใช้ความเร็วถ้าถามว่าการซับแรงกระแทกเนี่ยต่างจาก Mercedes-Benz GLA 200 คันสีเทามากไหมก็ต้องบอกว่ามากจนท่านผู้ชมรู้สึกได้เลยนะครับเพราะว่าอะไรท่านผู้ชมเพราะว่ารถรุ่น GLB แบบนี้เนี่ยเขาจะมีขนาดตัวรถที่ใหญ่กว่าแล้วก็มีฐานล้อยาวกว่ารุ่น GLA นะครับจึงทำให้เวลาวิ่งผ่านพื้นถนนที่ไม่เรียบหรือเจอพวกถนนคดเคี้ยวเนี่ยจังหวะการเคลื่อนไหวของช่วงล่างสำหรับรุ่น GLB แบบนี้ฮะเขาจะค่อยๆซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีกว่านะครับและความสูงของตัวเบาะในห้องโดยสารเองก็สูงกว่ารุ่น GLA ด้วยนะครับทำให้เวลานั่งแล้วเจอพื้นผิวที่แบบว่ามันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เนี่ยรุ่น GLB แบบเนี้ยเขาจะนั่งสบายกว่าด้วยเมื่อเทียบกับรุ่น GLA ที่ตัวเล็กกว่านั่นเองนะครับและด้วยช่วงล่างที่เน้นนุ่มแบบนี้นะครับท่านผู้ชมจึงส่งผลให้เวลาเรานำ Mercedes-Benz GLB 200 Progressive ไปใช้ในการเดินทางไกลกับครอบครัวเนี่ยจะเป็นเรื่องที่แบบว่าโอ้โหมีความ perfect มีความเหมาะสมกว่านะครับแล้วก็มีความสบายมากกว่าชนิดที่นั่งกันนานๆก็ไม่ต้องเกร็งแล้วก็ไม่ต้องเมื่อยหลังแน่นอนเลยครับก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังหารถ SUV 7 ที่นั่งของ Mercedes-Benz เอาไว้ใช้งานทั้งแบบว่าในเมืองด้วยนะครับแล้วก็ใช้ออกทริปกับครอบครัวอยู่เป็นประจำด้วยแล้วเนี่ยผมบอกเลยครับว่า Mercedes-Benz GLB 200 Progressive ปี 2021 คันนี้ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ลงตัวมากนะฮะ เอาละครับท่านผู้ชม มาถึงขั้นสุดท้ายกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นตัวตึงที่สุดในรุ่นนะฮะอย่าง Mercedes-Benz GLC 250 2.0 4MATIC AMG Plus Coupe กันบ้างนะครับ ก็สำหรับราคามือ 2 ของรถรุ่นนี้นะท่านผู้ชมผมบอกว่า โอ้โห ราคาเวอร์วังอลังการมากอะไปดูราคาป้ายแดงก่อนดีกว่าฮะราคาป้ายแดงอยู่ที่4,90,000 บาทครับ แต่วันนี้ครับราคามือ 2 ที่ Big Auto เนี่ยเหลือเพียงแค่1,340,000 บาทครับ เรียกได้ว่าประหยัดเงินกันไป2,750,000 บาทอะส่วนสภาพของตัวรถนี่ก็อยู่ในสภาพที่สวยมากๆครับ เลขไมล์แท้อยู่ที่ 128,000 กิโลเมตร และรถคันนี้ท่านผู้ชม เพิ่งผ่านการตรวจสภาพจาก One Two Inspect นะครับ ที่รับประกันโครงสร้างแล้วก็สภาพตัวรถให้อยู่ในระดับ 5 ดาวกันเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าอะไรครับท่านผู้ชม รถคันนี้นะครับเรื่องของโครงสร้างทั้งภายนอก เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างแล้วก็ระบบไฟฟ้าเนี่ยอยู่ในสภาพที่พร้อมให้ใช้งานได้ในทันทีเลยนะครับ โดยไม่ต้องนำรถไปเปลี่ยนอะไรหรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมแต่อย่างใดให้แบบว่าเสียเงินเล่น <laughs> นะครับ ส่วนพวกเรื่อง feeling ในการใช้งานนะครับท่านผู้ชม ด้วยความที่รถรุ่นนี้เขาเป็นรถ SUV Coupe ตัวท็อป AMG Plus นะครับ เส้นสายตัวถังนี่คือลื่นไหลสวยงามนะฮะ จึงทำให้feeling ของภายนอกเนี่ยดูหรูหราแล้วก็สปอร์ตมาก ๆ เลยนะครับ อีกทั้งครับรถรุ่นนี้เขายังใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 2.0 ลิตรด้วยนะครับ ที่ให้แรงบิดที่ดีและก็ต่อเนื่อง การออกตัวจากจุดหยุดนิ่งทำได้ไวและก็ทำได้ประทับใจมากครับ และถึงแม้ว่าตัวรถคันนี้เขาจะมีการบรรทุกสัมภาระเต็มคันรถนะครับ มีคนนั่งโดยสารเยอะขึ้นลงทางลาดชันบ่อยๆ ก็ไม่เป็นปัญหาในการใช้งานแต่อย่างใดเลยนะครับ เพราะว่าด้วยระบบขับเคลื่อน 4MATIC อย่างนี้เนี่ยทาง Mercedes-Benz เขาออกแบบมาเพื่อช่วยให้เรานำไปใช้งานได้สบายๆ ในทุกสภาพถนนอยู่แล้วนะครับ ส่วนพวกเซ็ตช่วงล่างเองเนี่ยก็จะมาในสไตล์ของ AMG Plus นะครับที่ให้ความแน่นและมั่นคงเวลาขับเร็ว แล้วก็เวลาเข้าโค้งแรงๆเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยครับว่าตัวรถนี่คือยึดเกาะกับถนนได้อย่างชัดเจนเลย แต่ก็ยังคงความนุ่มนวลเวลาขับผ่านพื้นผิวถนนที่ไม่เรียบด้วยนะครับ คือตัวรถเนี่ยหนึบแน่นแล้วก็ไม่แข็งกระด้างด้วยท่านผู้ชม ซึ่ง feeling การขับขี่ของ Mercedes-Benz GLC 250 Coupe เนี่ยท่านผู้ชม เขาจะมีความแตกต่างจากทั้งรุ่น GLA แล้วก็ GLB แบบชัดเจนเลยนะครับ คือตัวรถเนี่ยเขาจะให้ความรู้สึกสปอร์ตหรูแบบจัดเต็มเลย ทั้งแรงบิดที่ตอบสนองฉับไวนะครับพวงมาลัยที่มั่นคงเวลาใช้ความเร็วสูงเนี่ยแล้วก็ช่วงล่างครับ balance ได้ดีระหว่างความสปอร์ตกับความสบาย จึงทำให้นำไปใช้งานขับได้ดีทั้งในเมืองแล้วก็การขับขี่ทางไกลเลยนะครับ ส่วนภายในห้องโดยสารนี่ก็จัดมาให้แบบโอ้โหเต็มเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม อย่างตัวเบาะนั่งเองก็จะเป็นเบาะนั่งสไตล์ AMG นะครับที่นุ่มแล้วก็รองรับสรีระได้ดีมากทำให้ไม่เมื่อยเวลาขับทางไกลๆเลยนะครับ ส่วนบริเวณคอนโซลหน้าและแผงประตูนี่ก็ตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง ดูหรูหราสไตล์สปอร์ตครับ แถมยังมีหน้าจอกลางระบบ Infotainment ที่ใช้งานง่ายด้วย พื้นที่ภายในห้องโดยสารเองก็กว้างกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมแม้ว่าตัวบอดี้รถเขาจะเป็นทรง SUV Coupe ที่ไม่ได้มีหลังคาด้านท้ายสูงเหมือน SUV ปกติเนี่ยแต่เวลานั่งนะท่านผู้ชมนั่งกันเต็มคันรถ 4 คน 5 คนนี่ก็นั่งได้สบายนะครับนั่งได้แบบเหมาะเลยไม่มีอาการอึดอัดเลยแม้แต่น้อย แถมตัวเบาะหลังเองยังปรับเอนเล็กน้อยได้อีกด้วยครับทำให้การนั่งโดยสารแบบจริงจังในรถรุ่นนี้เนี่ยนอกจากคุณจะรู้สึกสปอร์ตแล้วคุณยังได้ความผ่อนคลายเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับก็โดยรวมแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับ Mercedes-Benz GLC 250 AMG Plus คันนี้ครับเขาจะเป็นรถ SUV Coupe ที่ให้ความรู้สึกหรูให้ความสปอร์ตและได้ความสะดวกสบายในเวลาเดียวกันนะครับก็เหมาะกับคนที่อยากจะได้รถ SUV ที่ขับสนุกแต่ยังสามารถนำไปใช้งานในชีวิตจริงได้แบบครบวงจรทั้งการขับแบบหล่อๆเท่ๆคนเดียวหรือว่าจะเอาไปใช้เป็นรถครอบครัวเดินทางในเมืองเดินทางไกลออกทริปไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรพวกนี้ก็ล้วนแล้วแต่ทำออกมาได้น่าประทับใจจริงๆเลยนะครับและนี่นะครับท่านผู้ชมคือรีวิวเปรียบเทียบ Mercedes-Benz SUV 3 รุ่น 3 สไตล์นะฮะที่ Mercedes เนี่ยเขาทำออกมาให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนได้อย่างชัดเจนกันเลยทีเดียวครับหากท่านผู้ชมนะครับกำลังคิดจะซื้อรถ SUV มือ 2 โดยเฉพาะยี่ห้อ Mercedes-Benz แบบนี้นะครับท่านผู้ชมลองนำข้อมูลต่างๆตรงนี้มาเปรียบเทียบกับการใช้งานของตัวเองแล้วก็ดูเลยนะครับว่ารถคันไหนเนี่ยข้างหลังผมเนี่ยเขาจะตอบโจทย์การใช้งานของท่านผู้ชมได้มากที่สุดนั่นเองครับแล้วก็ทั้งนี้นะครับท่านผู้ชมถึงรถทั้ง3รุ่นตรงนี้ครับเขาจะมีความแตกต่างกันก็จริงนะแต่สิ่งที่มีเหมือนกันมีไหมมีท่านผู้ชมคืออะไรครับคือเรื่องของสภาพตัวรถที่ดูสวยดูใหม่ไม่แตกต่างกันเลยนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของโปรโมชั่นเหมือนกันอีกท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ 1.29% ครับที่ผมรับรองเลยว่าดอกเบี้ยพิเศษอันนี้เนี่ยแทบจะไม่ต่างจากการที่ท่านผู้ชมไปออกรถใหม่ป้ายแดงบนโชว์รูมแม้แต่น้อยเลยนะครับเผลอๆเนี่ยอาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำนะและ Big Auto เองนะครับขอมอบสิทธิพิเศษเพิ่มเติมสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับบริษัท Big Auto เมื่อเข้าใช้บริการล้างรถดูดฝุ่นที่ร้านโปลีเคมทั้ง 21 สาขาที่เข้าร่วมรายการด้วยนะครับก็สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับสนใจเข้ามารับชมรถตัวจริงๆแบบนี้หรือแบบว่าน้องพี่อยากจะทดลองขับก่อนตัดสินใจเนี่ยท่านผู้ชมสามารถเข้ามาทดลองขับได้เลยนะครับติดต่อนัดหมายเข้ามาที่ Big Auto ได้ทันทีเลยฮะแล้วก็ก่อนที่จะจากกันนะครับท่านผู้ชมผมฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหารถยุโรปมือ2สภาพใหม่ที่มีความคุ้มค่าเหมือนรถทั้ง3คันแบบนี้ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่กับคลิปรีวิวรถยนต์มือ2ครั้งหน้าครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ